บางครั้งที่ฝนตกชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อยบางทีที่อยากระบายเธอคิดถึง ใคร แบบเดียวเท่านั้นดูมารักเข้าใจผิด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ ร้องได้ช่วยร้องครับรู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลยและไม่เคยคิดทวงกลับคืนจะยังมีกัน ทุกๆหรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว ก็รู้ว่าเธอโกรธแต่ฉันจะแกล้งอย่า จะงอจะแงกันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอเพราะรักทั้งเราใจ แค่แลกกับรอยยิ้มเธอก็คุ้มค่าพอ เอาว่าไงก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอก็มาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉัน และไม่เคยคิดทวงกลับคืนจะยังมีกัน ทุกๆหรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว ปะดาดาดาปะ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 ดาดาปะดาดาปะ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 ดาดาปะดาดาดาปะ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 ดาดาปะดาดาปะมาดังๆครับผม กับความรักฉัน และไม่เคยคิดทวงกลับคืนจะยังมีกัน ทุกๆหรือวันที่พ่ายแพ้ ฝ เอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีอาจ ให้เธอไว้คนเดียว หัวใจไม่มีหมด รักฉันไม่จำกัด ทั้งใจนั้นให้เธอ ขอบคุณครับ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  โอ้ที่นี่วัยรุ่นเยอะเอาขอเสียงวัยรุ่นเลยครับ สงสัยที่เหลือที่ไม่ได้กรี๊ดสงสัยจะไม่ใช่วัยรุ่น นะครับก็ขอสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร้องเพลงโอ้โหวันแดงเดือดวันนี้ใครใครไหนใครแฟนหงขอดูมือหน่อยครับแฟนหงครับผม อ๋อแฟนหงแล้วโอ้โหขอขอเสียงแฟนหงหน่อยแฟนหงอยู่ไหน โอ้โห ใช้ได้โอ้โหมีแม่มีแต่ด้วยอย่างงี้น่าทำความรู้จักพิเศษ <laughs> เราเล่นอ้าวใครแฟนผีครับแฟนผีอย่าน้อยหน้าครับผมแฟนผีวู้ อ๋อ ที่เหลือนี่สงสัยแฟนปืน นะอ๋อแฟนติโอ้ย บ้าบ้าบ้า นี่จริงๆผมวันนี้ขอออกตัวก่อนนะครับผมผมไม่ได้เป็นแฟนผีแล้วก็แฟนหงนะพอดีผมเชียร์นิวคาสเซิลครับผมใคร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 เชียร์นิวคาสเซิลบ้างครับ อะไรนะอะไรนะ อ่านายกอ่านายกนี่ทีมเดียวกันทีมเดียวกันครับผมก็วันนี้ก็มาร้องเพลงแล้วกันสนุกสนุกก็มาฟังเพลงช้าอีกสักเพลงแล้วกันนะครับก็ผมก็ขอยืมเพลงของรุ่นพี่ เอ เอฟ สี่ สุดหล่อคนนี้แล้วกันเพลงของพี่นัทศักดาธรครับ ชื่อเพลงนาทีเงียบงันครับ